สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแกะกล่องสุ่มให้ทุกคนดู คนอยากได้ตัวไหน นี่นี่
สีชมพู
สีชมพูนี่มีสีเขียวด้วย แกะยัง
แกะเลย
อ้าว
สีอะไรเนี่ย
นี่ปก นะคะนะคะ
ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด ทำท่าไม่มองเลยนะ
อุ้ยสีขาว
ไหนดูก่อน เรียกตัวอะไรเนี่ย มาโชว์ก่อน โชว์ทางนี้สิ
นี่ ปากิ้ง
ตัวอะไรนะ
สีขาว มีชื่อว่าแพะ
อ่า บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ